สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ขายไป ร้องไห้ไป ลุงพิการถูกสาวหลอกให้รัก ขโมยเงินแสน หวย สี่ร้อยใบหนี สาวใหญ่หลอกให้รัก ก่อนแอบกดเงิน หนึ่งแสนสามหมื่น หลังจากหลานสาวที่อำเภอเชียงดาวโทรศัพท์มาสอบถามด้วยความเป็นห่วง ทราบว่าคุณลุงถูกสาวใหญ่คนหนึ่งเข้ามาตีสนิท หลอกให้หลงรัก ก่อนจะเชิดเอาลอตเตอรี่ไป สี่ร้อย ใบ และยังแอบกดเงินเข้าแอปพลิเคชันโอนเงินออกจากบัญชีเงินฝากของคุณลุงไป หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เหลือยอดเงินให้คุณลุงใช้เพียง สามสิบห้า บาท ทีมข่าวเดินทางไปสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น พบว่าคุณลุงขาไม่ดี ข้างขวา ใช้แขนซ้ายได้ข้างเดียว ลุงเล่าว่านั่งขายลอตเตอรี่ที่นี่มานานหลายปี กระทั่งสามเดือนก่อน ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง อายุประมาณ ห้าสิบ ปี เข้ามาพูดคุยขอซื้อลอตเตอรี่ หลังจากนั้นก็แวะเวียนมาหา และอาสาพาไปส่งที่ห้องพักหลายครั้ง จนกระทั่งสนิทสนมและมีสัมพันธ์กันสองครั้ง ต่อมาหญิงคนดังกล่าวได้ขอเอาลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายน หกสี่ ทั้งหมดที่มีอยู่ในขณะนั้นประมาณ สี่ร้อย ใบ อ้างว่าจะเอาไปขายให้ เพราะสงสารลุงที่ขาไม่ดี แต่สุดท้ายก็ไม่ได้เงินกลับมา นอกจากนี้ยังทราบภายหลังด้วยว่าหญิงคนดังกล่าวได้แอบจดรหัสเข้าแอปพลิเคชันธนาคารที่จดไว้ในสมุดวางไว้หัวเตียง โอนเงินออกจากบัญชีไปทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น บาท เหลือยอดเงินไว้ให้ดูต่างหน้าเพียง สามสิบห้า บาท คุณลุงบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทำให้ตนเองถึงกับใจสลาย เพราะเงินที่เอาไปเป็นเงินเก็บก้อนเดียวของชีวิต ไม่เคยคิดว่าคนที่คบหากันมาจะทำได้ลงคอ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยบอกไปแล้วว่าเงินเก็บทั้งหมดที่มีจะมอบให้หลังจากที่ตนเองเสียชีวิตแล้ว แต่ในช่วงที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ขอเก็บไว้เป็นทุนหมุนเวียนขายลอตเตอรี่ก่อน ส่วนที่หญิงคนดังกล่าวอ้างว่าเป็นภรรยาของตนนั้นไม่เป็นความจริง เพียงแต่คบหากันเท่านั้น คุณลุงยังวิงวอนขอให้หญิงคนดังกล่าวนำเงินมาคืนทั้งหมด และจะไม่เอาเรื่องเป็นคดีความ ตอนนี้ต้องการเพียงเงินมาลงทุนขายลอตเตอรี่เท่านั้น เพราะตนมีเงินติดตัวเหลือเพียง สี่สิบ บาท ไม่มีเงินไปซื้อลอตเตอรี่มาขาย คุณลุงยังบอกด้วยว่าเมื่อสามปีก่อนเคยถูกแม่ค้าในตลาดเดียวกันหลอกยืมเงินไป สองแสน บาท อ้างว่าจะนำไปลงทุนปล่อยเงินกู้และจะให้ดอกเบี้ยตอบแทน ปรากฏว่าเงินจำนวนดังกล่าวหายไปพร้อมกับแม่ค้าคนดังกล่าว จะแจ้งความก็ไม่มีหลักฐาน กว่าจะตั้งต้นใหม่ เริ่มมีเงินเก็บอีกครั้ง ก็มาถูกหลอกอีก ด้านนาง นาล่ายิน ชาวเมียนมา แม่ค้าลอตเตอรี่ในย่านเดียวกัน ซึ่งเป็นผู้ที่พาคุณลุงเข้าไปแจ้งความที่สภ.เชียงใหม่ เปิดเผยว่า เห็นคุณลุงขายลอตเตอรี่บริเวณดังกล่าวมานาน ปกติจะเห็นลุงขายลอตเตอรี่เป็นแผง แต่สองงวดก่อนสังเกตเห็นว่าแผงลอตเตอรี่หายไป เหลือลอตเตอรี่สิบกว่าใบ ตอนแรกนึกว่าขายดี แต่เมื่อเห็นลุงหน้าเศร้า ก็เริ่มเอะใจ จึงสอบถามจนทราบเรื่อง ตอนแรกลุงไม่ยอมบอกว่าเป็นใคร บอกว่าจะรอให้หญิงคนดังกล่าว เอาเงินมาคืน แต่ผ่านไปเกือบเดือนก็ไม่ได้เงินคืน ด้วยความสงสารจึงพาลุงไปแจ้งความ ลงบันทึกประจำวันไว้ที่สภ.เมืองเชียงใหม่ ทางตำรวจได้ติดต่อไปหาหญิงคนดังกล่าวแล้ว บอกว่าจะนำเงินทั้งหมดมาคืนให้กับลุงในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ซึ่งก็หวังว่าลุงจะได้เงินคืน กลับมาค้าขายได้อีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ